เบิ่งก็ได้เอาเบิ่งก็ได้ป้าเบิ่งก็ได้
เดี๋ยวเราจะรอตุลาเนี่ยก่อนครับเอาทะเลาะจะมาปรับน้องคนไหนเนี่ย
เอาเบิ่ง
แกข้อมูล
ผมอยู่กับท่าน
ก็ได้ป้าเบิ่งก็ได้
มาแสดงแล้ว
รองอุทิศชนิดคำ
ผมวางเลยเอามาเบิ่งก็ได้ครับ
ฮะ
เบิ่งนี่ป้า
เอามาเบิ่ง
ฮะทะเลาะ
ว่าบ่ถูกว่าผมเป็นศัตรูกับตำรวจมาก้าวหาผมแบบนี้บ่ถูกเนาะ
ปรับอะไรครับ ปรับน้องเขาไหนเขามาแสดงแล้ว
ครับครับบ่ถือเลยครับคันผมบอกแต่ว่า
400
ปรับ 400นะข้อหาละ 200 ลูก
ผมขอเบิ่งหนะครับผมขอเบิ่งเนี่ยผมขอ
เดี๋ยว
ข้อหาละ
เบิ่งคลิป
ได้เบิ่งเดี๋ยวนี้ผมถ่ายทอดสดอยู่เดี๋ยวได้เบิ่ง
200 ข้อหาละ200 คุณพ่อครับ
ครับครับครับ
โอ้ย
รับทราบ
บ่น่าเกี่ยวกับผมเลยผมบ่ได้อยู่เกี่ยวกับท่านเลยนะ
บ่เกี่ยวอย่างไกลน้อง เฮากับบ่มันเกินไก่
ผมก็เข้าใจแต่ว่าไปก้าวหาว่าผม
เขาบ่ได้เว้าดอกเวลา
มีเสียงอยู่ท่านเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง
ไม่ศัตรูกันดอก
ซึ่ง บ่น่ามาเกี่ยวนนสังนี่ผมฮักท่านรองอุทิศนะ
ครับครับท่าน
แต่ก่อนผมสิเป็นยังไงก็สร้างแต่ว่าบ่น่ามาเกี่ยวของกับผมอ่ะ
เอาครับครับเอามาเบิ่งกันได้ขันผมว่าผมก็ยอมรับขันผมได้เว้าผมก็ยอมรับครับเอามาเบิ่ง
เอาเดี๋ยวค่อยตรวจสอบพี่อิงแกเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมปรับน้องเขาก่อนพี่เขียนปรับน้องเขา400 2
บ่น่ามาเกี่ยวของกัน
เอ้ย
เฮ็ดงานก็เฮ็ดไป
สวัสดีพี่สวัสดี
บ่ได้ว่า
ก็เฮ็
ครับ
สวัสดีครับ
ดไปแล้วครับแต่ว่า มันมีน้อง
อย่าไปพาดพิงถึงกันมันบ่ถือ
อันนี้จะไปลงเดี๋ยวให้
ที่มันมากวนใจผู้ผมมากๆผมเฮ็ดงาน
กวนใจก็จะมาว่าผมบ่ได้กวนใจท่าน
เอามาให้ผมเบิ่งเนี่ยผมว่าจังไดเอามาให้ผมเบิ่งเนี่ยเอาผมว่าจังได
ฮัลโหลฮัลโหล ยาย โอ้ตำรวจที่ด้านนี่ล่ะลูกเจ้าปล่อยลูกเจ้าที่งานที่มันขับรถเป็นอันตรายเด้อ
ท่านบักใดเมาจับมันโลด จับหมดละ นี่เป็นด่านอยู่โน่นสังนะครับ
ครับมันจะบ่อยากให้เด็กน้อยขับรถมันอันตรายรถมันหลาย
เอา ไว้เทมาลูก
ตำรวจก็กวดขัน
นี่ก็ได้
ตำรวจก็กวดขันในด้านการจราจรนี่สิละ
ที่ปล่อยลูกขับรถมาที่34ไม่ถูกต้อง ผู้ปกครองต้องรับทราบไหมมันลักรถออกมาบอมันขี่โดยพลการบอเขาตำรวจเขาต้องตรวจสอบอะไร
อันนี้ข้อหานะครับนี่
บอกยากเลยมันจะ
ข้อหาแผ่นป้ายทะเบียนปิดบังซ่อนเร้นเราจากข้อหาไม่มีสำเนาคู่มือยังไม่แสดงหรอกแต่ว่ากับปรับไปเลย
เดี๋ยวจังค่อยเข้ามาเด้อรถนี่สิ
ครับข้อหาละ200
ตำรวจก็สิเอาไปไว้ไปโรงพักให้แม่มาแสดงก็ได้
แต่พ่อขอบันทึกตัวนี้ที่หนึ่งนะ
แม่นรูปเจ้าวะนี่
ครับครับครับแมนครับครับแมนนี่ผมเลย
แม่นบ่ ลองอ่านมึงดู
เอาหลักฐานมาแสดงเด้อ
แม่นบ่
อันนี้เข้าใจได้ลงเนาะที่พ่อเขียนในมึงเนาะ
เอาไว้เอา
เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้เบิ่ง
เอาแล้วครับต้อง
สิเอาไว้นี่ละ
อันนี้
มีคลิป
เอาไว้นี่ละเจ้าค่อย
ป๋าต้องมีคลิป
แล้วถ้าเปิดคลิปให้ผมแล้วว่าผมเป็นศัตรูกับตำรวจนี่สิรับผิดชอบจังได
มาเด้อ ผมลองผู้กำกับครับ
เอาเปิดก่อนครับเปิดก่อน
ผมลองผู้กำกับเจ้า
เปิดก่อนเปิดได้เลยนี่
ผู้ใดเสียมันมาหับมันไปบ่เนี่ย
บ่แม่นว่าสิมาฟังปึ๊บแล้ว
บ่ต้องฟังผู้อื่นดอกนี่คลิปนี่ บ่ต้องไปฟังผู้อื่นดอกไปฟังอย่างผู้อื่น
ไอ้มันมาครับอยู่นี่ละแยกเรียนนี่ละ
มัน ก็ต้องมีที่มาที่ไปพร้อมบ่แม่นว่าสิมาฟังปึ๊บ
แล้วพี่ แกแป๊บนึงครับเขียนปรับให้น้องเขาถ่ายโดนแล้วพี่แป๊บนึง
มันว่าสิมาฟังปึ๊บแล้วก็เขียนนั่นบ่มา
โอ้ยฟังกันเปลี่ยนใจแล้วไอ้สิไว้ฟังมันนี่
ต้องมีที่มาที่ไปต้องเงาๆพร้อมครับเงาๆพร้อม
เดี๋ยวท่านแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไอ้สิไว้ฟัง
เดี๋ยวแป๊บเดียวท่าน
เมื่อมึงบ่ให้ไปแล้ว นั่นนี่เจียง
ครับท่าน
มันมีบักหนึ่ง
เราลองมาเซ็นปรับไปก่อนครับ
เดี๋ยวพี่สิว่าฟัง มาเว้ากวนเว้าหยังเขาอยู่เนี่ย ก็ปรับไปแล้วละ
เว้าควรกับจะว่าให้ผมเว้าควรกับปั๊บมันหนักๆไปรวดกับผมบ่ได้ว่าอย่างได้ท่านรอง
บ่จังว่ามัน จังว่านี่ล่ะเดี๋ยวพี่สิว่าฟังเดี๋ยวพี่ว่าฟัง
ผมบ่ได้ว่าได้ท่านรองเว้าควรกับปั๊บมันหนักๆไปรวดกับว่ามันไป
บ่มัน บ่จังซี่มันก็เลยว่า เดี๋ยวสิโทรหาอย่างไกลว่าซั่นมันว่า
มันมีแต่อ้างผมแหละมัน
เนี่ยมันอ้าง
อ้างผมบ่ได้ดอก ผมบ่ดูจักกับผู้ใดจักคน
นั่นแหละจังว่ามันอ้าง
ทุกคนก็สิมาอ้าง
มันอ้างหลายเดี๋ยวสิโทรหาเกียงไกลเบิ่งเอาโทรมาก็โทรมาเราบ่มาดอกว่าซั่นน้องเขาว่านี่
ครับ โอ้ยมันคนละเรื่องกัน
เราจังได๋สิมาว่าซั่นเด้น้องเขาว่านี่ เราบ่มาดอกว่าซั่นเกียงไกลเราสิมาหยังหามึงอยู่นี่ว่าซั่น นี่ก็เลยอธิบายว่ามันก็เสียค่าปรับก็ปรับมันไปแล้วล่ะอธิบายมันข้อกฎหมายมันเข้าใจแล้ว มันเข้าใจหมดแล้วล่ะมันก็เลยมันเสียค่าปรับ ตอนแรกสิปรับมันหลายบาทอยู่ก็เลยเอามึงบักหลามึงเว้านั่นมันก็ เข้าใจในข้อกฎหมาย
เนี่ยเกรียงไกรเป็นศัตรูกับตำรวจนะครับ
มันอีกตอนนึงสุดสิว่ามันเกี่ยงไกลมันเป็นตัวตำรวจมันกับไอ้บักอันนั้นมันเว้า บักไอ้เด็กน้อย
นี่ดาบ เนี่ยเกรียงไกรเป็นศัตรูกับตำรวจ ท่านร่องที่แก้ไขยังไงวายผมนี่
เดี๋ยวสิถ้ามันบ่พอใจเลยได้อาจิตาสิเตือนให้ดอก เด้อ อาจิตาให้อาจิตักเตือนให้มันว่าการเว้ากันกัน
นะป้าผมก็อยากเบิ่ง
นี่เจ้าเอาคลิปไปเบิ่งเลยเจ้าไปฟังเลย
ครับครับมา
เอาละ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 
เจ้าไปฟังเลย
ว่าเพราะว่าผม
มันเป็นน้ำเขาพรบคอมพิวเตอร์พร้อมนะ
มันบ่มันเสียนั่น
มันบ่เขาหมิ่นประมาทนะ บ่เป็นคนอื่นเว้ามีอารมณ์แล้วสิมาด่ามาว่าให้ผมสิมันบ่ถูก ต้องถามท่านร่อง อุทิศด้วยว่าผมเป็นศัตรูกับตำรวจอีหลีบ่
บ่แม่นดอกกัน
บ่ถูก อย่ามาพาดพิงกันสุพี่
เอาสุพี่
เอาอันบ่ครับบ่ผม
ถ้าเพลงได้ก็ขอโทษ
ป้านี่ผมก็รู้จักป้าขึ้นไปธนาคาร
รู้จักอยู่
รู้จักกันอย่ามาพาดพิงกัน
ผมก็อยู่หันตลอดบ่อันนี้ผมได้เว้าอยู่แต่ว่านี่ไหม
เป็นศัตรูกับตำรวจไง
ที่เป็นศัตรูกับตำรวจไปเมื่อไรผมว่าให้ป้าตี
ก็ว่าให้ผมไงเกรียงไกรเป็นศัตรูกับตำรวจไง
ผมได้ยินว่าผมว่าอยู่ตี
เดี๋ยว
ความหมายผมว่า
นี่ไงเว้าอยู่นี่ไง
เอาผมก็ได้เว้าคำนี้อยู่แต่ว่าผมได้ว่าให้ป๋าอยู่บ่ผมได้พบ
ก็ว่าเกรียงไกรเป็นศัตรูกับตำรวจในว่าเกรียงไกรนี่เกรียงไกรมีเกรียงไกรเดียว
เอ้
มันบ่จบแล้วไปจบอยู่ผู้การแล้วกัน
ครับก็ได้ป๋าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังกันคันว่าผมเฮ็ดผิดก็ผมก็บ่ได้ว่า
มันยาวไปมันก็บ่ดีดอก
มันยาวกับบ่ดีผู้ก็
ก็ขอโทษอ้ายขอโทษ
ครับครับท่าน
พี่ขอโทษสุพี่
แต่ว่า ท่านรอง
บ่เป็นหยังเขา
คนที่ผิดนี่ควรอยู่ขอโทษว่าแม่นท่านรอง
เอาขอโทษเอาสุพี่เอาครับถ้าน้องผิดไปก็ขอโทษถ้าน้องผิดไปก็ขอโทษซะ
มันความหมายนี่
ก็ยาเขา
ได้เว้าอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้จงใจว่าเล่าผมว่าน้องเขา
มันสิบ่เข้าตัวนี้ บ่ได้จงใจหรอกแต่ว่าน้องมัน
ผมว่าน้องเขาที่อ้างป๋าแล้วสิมาเป็นตำรวจก็เหมือด
ก็ถือกันอยู่ได้เฮาบ่แม่นว่าซุมอื่น
สิมาว่า
แมน
น้องนุ่งเขาก็เคารพตัวอยู่เราบ่มาดอกน้องเขาว่ามึงโทรหาโลดเราบ่มาดอก
ผู้ผมว่าให้บ่ได้
มันวางซี่
เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าป๋านี่กับ
ผม
เราบ่ยุ่ง
พวกผมเนี่ยมัน
เข้าใจ
กับเฮาดอก
ถือกันดี
ผมเข้าใจ
เราบ่มา
อยู่แล้ว
ท่านรอง
ยุ่งกับไทเฮาดอกว่าท่านไอ้
แม่นผมบ่ยุ่งกับท่านรองดอก
น้องนี่แหละว่าดาบสุพี่เนี่ยแหละว่า
ผมบ่มายุ่งดอกที่นี่
เราบ่มายุ่งดอกกับไทเฮามันก็เว้าอยู่
มื้อนี้มันเป็น
เออ
ด้านตรวจ บูรณาการที่จะต้องดำเนินการที่จะต้
เขาแม่น ที่ดำเนินการ มันเฮ็ดนำเบิดพวกผมก็เมื่อย
องกวดขันพวก
พวกอ้าย
ปกติบ้านเฮาบ่เคยตั้งอยู่แล้ว
พวกพี่ก็เมื่อยได้อยากเมื่อบ้าน
มันเมื่อยแต่
เอา
ด้วยกันเด้
ผมก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเที่ยป๋า
อยากเมื่อบ้านด้วยกันเด้
อย่ามาพาดพิงกัน
ผมบ่ได้
บ่ถือ
เอาถ้าพี่นั่นก็ขอโทษ
พาดพิงอีหลีผมบ่ได้พาดพิงอีหลี
ครับท่านรองผมเข้าใจ
ถ้าเป็นเด็กก็ขอโทษ
ผมบ่ได
ท่านรอง
เด้อ้
เว้าถึงป๋าเลย
บ่ต้องให้มันยาวไปงาอย่างดอก
ผมบ่ได้เว้าถึงป๋าเลยผมแต่ว่าผมบอกน้องเขาผมบอกน้องเขา
ที่ข้านเฮ็ดงานเดี๋ยว บอกบักนั่นใจ
แต่ว่าอยู่ในหันแม่นอยู่ผมได้เว้าอยู่แต่ว่าต้อง
บอก บอกว่าเกรียงไกรไทยอ่อนเกรียงไกรเป็นศัตรูกับตำรวจโอ้ยมัน
มันว่ามันอ้างมันว่าเดี๋ยวสิโทรหาเจียงไก่ว่า บ่แม่นดอกเขาจะไปเฮ็ด
แล้วเขาแช่ไปมันเสียหายหลายเลย เป็นกับคำว่าเป็นกับศัตรู
ต้องบ่ป๋าต้องขันแช่ก็ต้องแช่ยาวๆเลยครับบ่แม่นว่าเกี่ยวเอาแต่คำนี้ต้องแช่ยาวๆให้ผม
เขาแช่เงาๆนั่นล่ะเขาแช่เงานะเขาแช่เงาน่ะ
ฮัลโหล ทำงาน
เดี๋ยวผมก็สิเบิ่งคือกัน
เอาไปเบิ้งไปเบิ้ง
ครับ
อิหยังก่อน
ผมก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าเมื่อมือมัดคืนยามมื้อแลงก็ตั้งด่าน
ก็บ่ได้ว่าแต่ว่าอย่าเอาเป็นหยังค่อยดึงผมเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวมันบ่ถูกต้องนะ
ไปหากินก๋วยเตี๋ยว ถ้าไปยังกับน้องนุ่งขอโทษ
โอ้ยผมจังได๋ถึงว่าผมดึงไป
ครับครับท่านรอง
เด้อเจียงไก่เด้อน้องนุ่งเขา
ยุ่ง ไปป้านั่นขอโทษครับขอโทษโอ้ยแต่ว่าผม
ครับครับ
ยังดอกว่าเข้ากันดีนะ
คิดว่า ผมบ่ได้วางซั่นนะบ่ได้
ครับครับท่านรองท่านรอง
มันกันก็ดีนะทุกคนอยู่
ใจวาง
ก็เลยไม่อยู่ไม่สวน
ว่าบ่สิไปเฮ็ดอีหยัง
เพื่อการมาที่เด้อ
พี่
ครับ
ถ้าแบบนี้ยังจะเป็นผ้าไปของเขาเข้าที่จัดแจง
น้องมันเนี่ย ถ้าพี่เห็นในเหตุการณ์จริงๆนะนี่ผมพูดตรงๆ
มันสั่นจริง
แกค่อนข้างแบบ มันผมว่าหนักกว่าพี่อีกนะ
เจ้า
คือบ่แบบ
มันถ่ายคลิปไปสั่นๆซื่อๆเด่น
ว่า นั่นเลย
จักคันมันผิดก็ว่าไปเลยผม
มันอ่างสั่นๆ
บ่คือ
บ่ได้ว่าดอก
ว่า
หนึ่งแกบ่รู้ข้อกฎหมายอย่างสองก็คือแกเคยเฮ็ดงานอยู่กู้ภัยนะเป็นกู้ภัยมา
ทั้งที่มันเป็นกู้ภัยนะ
กู้ภัยอยู่ไสล่ะ
ก่อนนะ อยู่น้ำสูงฤทธิ์เนี่ย
นอนสั่งเท่านี้แล้ว
เราก็เฮ็ดงานเซเว่นนะครับตำรวจไปซื้อของเซเว่นน้ำแกเห็นหน้าแกทุกมื้อ
ครับ
แต่ว่าแกขาดความเคารพไปนิดนึง แกขาดความเคารพ
แต่ ผมบ่ได้ว่าเด้หม่องหันแต่ว่าจะมาพาดพิงผมแต่มัน
มันสั่น
ปัญหามันคือมันอยู่มา
มันถ่ายไปสั่นๆซื่อๆมันได้ยินไปสั่นๆซื่อๆนะเกียงไก่เสียพี่เลยเสียพี่เลย
มาพาดพิงผม บ่พอดีพอ
เอาละเอาละบักละเอาให้มัน
เห็นรูปท่านร่องอุทิศแล้วโอ้ย
เอามันอยู่น้ำกันบ่แห้ง
ครับ ครับ
เอาก็ย่อมตัวอยู่เรื่องว่า
ครับครับท่านร่องครับ
ครับอาจารย์เขาอีกเดียวนึง
ครับครับท่านร่อง
เอาเมื่อช่วงที่เขาไป
สิ
อบรมเขาก็ว่าไว้อาจารย์เจียงไก่พุ่นแล้วจังได๋วะ
ครับ สิไปกรุงเทพก่อน
อาจารย์เจียงไก่พุ่นแล้วจังได๋
ผมเข้าใจท่านร่องอยู่ผมเข้าใจท่านร่องอยู่ เอา
เมื่อไหร่ที่
คันเมาหรอครับก็จับแมงนักๆโลด
จับกันแล้ว
เออ
เขาให้จับไปด้วย
นั่นละ
เขาให้จับพวกเมานี่ละที่ว่าเนี่ย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกสิไปพุ่นละไปเอารถติดลูกไปก่อนไปก่อน
เสื้อตำรวจให้จับเจียงแข็งจ้ะ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาสวัสดีครับเดี๋ยว จะไปใส่จะไปใส่จะไปใส่ อ๋อไปเที่ยวนอนเงาอย่าเมาเด้อ ไม่รู้ว่าผมก็ออกมาแมนเลยแหล้วผู้ที่ไปย่อมยังไง นี่มาว่าผมได้ยังไง ว่าปุ๊บกูมาปั๊บโดดแล้วมึงรู้ว่ากูเป็นไผ บ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้อ คือที่จับกระจับไปผู้ใดเบ้ามันเขาก็รู้จักผมหมดทั่วประเทศนั่นล่ะ FC รู้จักผมหมดทั่วประเทศนั่นละแต่ว่า มันสิมาอ้างว่าผมเป็นศัตรูกับตำรวจ คันว่าอ้างผมมันสิตายบ่ คันว่าอ้างมันสิตายบ่มันบ่ตายดอกแต่ว่าจะมาอ้างกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ มันบ่ถือกอะมันบ่ถือกมันบ่ถือกบ่ถือกบ่ถือก ผมบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้ ผิดว่าตามผิดถือกว่าตามถือกแต่ว่าอายุอยู่นี่สิมาว่ากัน มันบ่แม่นเห็นว่าผมน้ำหอดเฮียนเลยเด้ ว้ายบ่ธรรมดาเด้ ผมน้ำหอดเฮียนเด้ผมบ่ปล่อยให้มันค้างคาอยู่ในใจตลอดมาเด้แต่ละก็ตลอดไปเด้ คือผู้ผิดนะจับเขาไปเลยคนไหนผิดนะเพราะว่ากติกาบ้านเมืองมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าสิมาอ้างสิมาว่าผมยังสั่นยังสิ่งกูไปเกี่ยวหยังกับพวกมึง มึงสิจับเขากันเขาว่าบ่ดีกันจังไดมึงก็จับเขาไป แต่ว่าสิมาว่ากูว่าเป็นศัตรูกับตำรวจนี่มันบ่ถือ